คนลาวทำงานในประเทศไทยเขาเก็บตังค์กันยังไงนะ อ่ะ อันนี้สไตล์ของผมนะครับ ผมจะเก็บ เมื่อก่อนนะผมก็ไม่ได้ไม่ได้เคร่งครัดขนาดนี้นะครับ ถือไปสุดท้ายไม่มีตังค์กินข้าว <laughs> ก็สวัสดีครับทุกคนผมชื่อบอลนะครับ เป็นคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ คนลาวทำงานในประเทศไทยเขาเก็บตังค์กันยังไงนะ อ่ะ อันนี้สไตล์ของผมนะครับ ผมจะเก็บ เมื่อก่อนนะผมก็ไม่ได้ไม่ได้เคร่งครัดขนาดนี้นะครับ ถือไปสุดท้ายไม่มีตังค์กินข้าว <laughs> ก็เลยมาตั้งใจเก็บนะครับทุกคน ผมก็เลยจะ วันหนึ่งใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อก่อนนะจะใช้แบบ เมื่อก่อนนะผมเก็บตังค์แบบ ไม่ได้ใช้เหมือนแบบว่าห้าสิบบาทเหมือนทุกวันนี้นะ ผมก็จะแต่แต่ผมเป็นคนที่จดไว้แล้วนะครับ ทุกคน ตัวนี้ที่จดไว้แล้วในเดือน ในปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เนี่ย จะมีรายรับนะครับ รายรับ รายรับ แล้วก็วันที่หนึ่งใช้ไปเท่าไหร่ วันที่สองใช้ไปเท่าไหร่ ก็จะจดเรียงว่าอย่างนี้ได้ เรียงว่าอย่างนี้ แล้วก็ส่วนเงินเก็บอะส่วนเงินเก็บใช่ไหม ส่วนเงินเก็บเงินฝากกลับบ้านนะ ผมจะตัดออกเลยนะว่า สมมติว่าเดือนนี้ผมจะเก็บเท่าไหร่นะ ผมก็จะเอาออกเลย สมมติว่า อ่ะ เดือนนี้เก็บหมื่นหนึ่งไหม ก็สองคนนะ เอา เอา บอกง่ายคือสองคนนะครับทุกคน ผมก็จะตัดออกเลย หนึ่งหมื่นบาท เหลือนั้นผมก็จะส่งกลับบ้าน เออ เพราะว่าทางแฟนผมก็ส่งให้แม่ ทางแฟนผมก็จะส่งให้แม่ ส่วนผมก็ส่งให้พ่อ บางเดือนก็ส่งให้พ่อ บางเดือนก็ส่งให้ลูกนะครับ เขาจะตัดออกเลย คือที่จะเป็นก็คือตัดออก แล้วก็พวกค่าห้องอะไรก็ตัดออกก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือมันเหลือประมาณ สมมติว่าเหลือประมาณห้าพันนะ สมมตินะครับทุกคน มันเหลือประมาณห้าพันผมก็จะใช้ใช้นะ ก็วันหนึ่งก็ใช้ไปเท่าไหร่นะ ปีที่แล้วนะครับทุกคน รายรายจ่ายตัวนี้ รายรับรายจ่ายตัวนี้คือปีที่แล้วนะ ผมก็จะจ่ายไปวันที่ วันที่หนึ่งใช้ไปเท่าไหร่ วันที่สองใช้ไปเท่าไหร่ วันที่สามใช้ไปเท่าไหร่นะครับทุกคน ส่วน ส่วนทิปบ็อกอะ ผมก็จะใส่นี่ไว้นะ เพราะทุกเดือนเราจะได้ทิปบ็อกนะครับทุกคน ได้เยอะได้มากก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเยอะเราก็จะได้ทิปบ็อกเยอะนะครับทุกคน ทิปบ็อกก็คือทิปรวมทางร้านนะครับ อ่า สมมติว่าเรามีสิบคนใช่ไหมครับ ทางร้านเนี่ย ได้ทิปมาสามพัน เราก็จะแบ่งกันคนละสามร้อยใช่ไหม ผมอยู่กับแฟนผมก็ได้หกร้อยใช่ไหม หกร้อยมาผมก็ไม่ได้ใช้นะ ทิปบ็อกก็คือผมจะมาหยอดกระปุกไว้นะครับทุกคน ก็จะมาหยอดกระปุกไว้ ถ้าเดือนไหนได้ เออ คนละสองร้อย เราก็ได้สี่ร้อยนะครับทุกคน ผมก็จะมาหยอดกระปุกไว้ ปีที่แล้วผมหยอดไปนี่ได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ หยอดกระปุก ที่ที่ที่บล็อกเฉยๆนะ หยอดกระปุกไปได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกคน มันก็จะทำแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้แบบ เอ่อวันนี้ใช้เท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้แบบนี้แล้ว ผมจะลองมาใช้วันละห้าสิบบาทดู เพราะว่าการที่เราใช้วันละห้าสิบบาทใช่ไหม แล้วก็มีกำหนดอยู่แล้วว่า เออ วันนี้ เราซื้อไปห้าสิบบาท เราก็ไม่ซื้อแล้ว เราก็ต้องประหยัดนะ นั่นแหละ ผมก็เลยใช้หันมาใช้วันละห้าสิบบาท ยกเว้นวันหยุดนะครับ ทุกคน วันหยุดก็คือเราเดินออกไปข้างนอก เอยแบบวันหยุดเราจะเดินเล่นแถวที่ผมอยู่เนี่ย เราอยากอะไรเราก็เห็นอะไรเราก็ซื้อนะครับ ยกเว้นวันหยุด ถ้าวันทำงานเนี่ยผมก็ส่วนมากผมก็จะใช้วันละห้าสิบบาทแค่นั้นนะ ก็เหมือนวันนี้แหละครับ ผมก็นี่ ไปซื้อ ซุปมะเขือนะครับ ทุกคน ซุปมะเขือ กับข้าวเหนียว ซุปมะเขือนี่ถุงเนี้ยยี่สิบเองนะทุกคน ตรงนี้ยี่สิบ ส่วนข้าวห่อละห้าบาท ผมซื้อมาสี่ห่อผมกินกับแฟนนะครับ ทุกคน เป็นข้าวเหนียวนะครับ ส่วนมากกับผมจะกินข้าวเหนียวนะครับ ตอนเช้า เพราะว่า รู้สึกว่าข้าวเหนียวมันจะแบบว่า ทำให้ มันอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ อิ่มได้นานนะสำหรับผมนะ เพราะว่าที่บ้านน่ะ ที่ลาวผมอ่ะเขาก็จะกินข้าวเหนียวเป็นชีวิตจิตใจเลย เช้าข้าวเหนียว ตอนเที่ยงข้าวเหนียว ตอนเย็นข้าวเหนียว ตอนเช้านี่เขาตื่นแต่เช้าเลยนะ ที่บ้านที่บ้านนอกอ่ะ ที่บ้านผมอ่ะ ตื่นเนอะพ่อผมตื่นประมาณตีสี่ ประมาณนี้ ตีสี่แล้วก็ ปลุกปลุกลูกมานึ่งข้าวใช่ไหมตอนที่บ้านมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละทุกคน ปลุกลูกมานึ่งข้าว แล้วก็ทำอาหาร บางคนกับเอ่อวันนี้มี มีงานไปทำอะไรก็ไปทำนะทุกคนก็ไป แต่กินข้าวประมาณหกโมงเช้านะ กินข้าวก็หกโมงเช้าเลยแหละ ทำอาหารเสร็จก็กินข้าวด้วยกัน เมื่อก่อนอ่ะ มีเยอะ คนอ่ะมีเยอะแบบว่าตอนนั้นอ่ะ ยังเป็นเด็กไม่โตถึงขนาดนี้ ก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ แล้วก็กินเอื้อยน้องพี่น้องก็กิน กินด้วยกัน แล้วก็ ถ้าพี่คนโตเขาก็ไปทำงาน ส่วนคนเล็กก็ไปเล่นอะไรพวกนี้แล้วแต่เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ชีวิตอยู่ที่นู่นถ้าผมกลับไปแล้วผมถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า ชีวิตคนลาวที่ที่อยู่ประเทศลาวเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับทุกคน ตอนเช้าตอนเที่ยงอะไรเนี่ย แต่แต่ปัจจุบันนี้น่าจะ มีอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่านั้น เพราะว่าสมัยนี้มันก็สมัยที่หาเงินทุกคนเลยนะ เด็กประมาณสิบสาม สิบสี่นี่เขาก็รู้จักหาตังค์เลยนะ แล้วก็ที่บ้านเขาก็ไปขายขนม เออพวกอันนี้ พวกนั้นเขาก็ขายไปด้วยเรียนไปด้วยนะ เมื่อก่อนอ่ะสิบสาม สิบสี่ไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ในนี้ปัจจุบันนี้ก็มีรู้เยอะขึ้นนะ น่าจะโลกโซเชียลเข้ามานะก็เลยรู้เยอะขึ้น บางคนน่ะส่วนมากอยู่ที่เราอ่ะ ถ้าเป็นเด็กใช่ไหม ก็ถ้าเป็นเด็กที่เข้าโรงเรียนอยู่ ก็จะเข้าประมาณช่วงม.ต้นเนี่ยเขาก็จะหาเงินเองอะไรแล้ว ตอนนี้เมื่อก่อนอ่ะไม่ไม่หาเงินได้นะ ปัจจุบันนี้เขาจะไปขายหวย หวยดาว ทุกคนรู้จักไหมหวยดาว แต่นี้ไม่รู้ว่าเปิดทุกวันหรือยัง ปกติมันจะวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ทุกคน มันจะเปิดสามวันไปขาย บางคนเขาจะไปขายอ่ะ ก็คือไปขายให้มันจะมีคนรับ ว่าเราไปเอาหัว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 เลขบ้านผมเรียกเลขของเขาแล้วก็มาจดนั่งนั่งอยู่ริมถนนเนี่ย บางคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ซื้อนะครับ ทุกคนซื้อ ถ้าเขาก็ได้กำไรหนึ่งตัว ตัวเขาขายหวยได้กำไรเท่าไหร่นะ ไปรับมาที่ลาวไง
แม่พูดเรื่องเยอะนะ
ไม่ตัวเหมือนตัวไปรับมาขายไง ตัวได้เท่าไหร่
อืม
อ๋อ สมมติว่าหนึ่งแสนหนึ่งแสนกีบ ถ้าว่าเราขายได้หนึ่งแสนกีบ แล้วก็ได้ได้ส่วนต่างมายี่สิบเจ็ดพันนะครับ หรือว่าสองหมื่นเจ็ดนั่นเอง ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับชีวิตคนลาวที่ทำงานในประเทศไทยเก็บตังค์ยังไง อันนี้ยังไงอ่ะคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ถามเลยนะครับ ด้านล่าง กดติดตามให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย